สวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนวันนี้ก็สาวนวลก็ได้เดินทางมากับเบาเอเนาะพ่อแม่พี่น้องก็เป็นอ่ามาเป็นคลิปของเบาจันทร์เพิ่นนี่แหละเนาะตามที่สาวนวลฮู้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็มีทางผู้ใหญ่ใจดีทางเบาเอเพิ่นพ่อแม่พี่น้องก็เพิ่นก็อ่าจะเอาเงินมามอบให้ทางพ่อเฒ่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็บ่ฮู้ว่าจักแสนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็โอเคสาวนวลก็มื้อนี้ก็คือว่ามาเป็นอ่ามื้อแรกเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวนวลก็บ่ฮู้จักว่าเขตบ้านเพิ่นก็สาวนวลก็บ่เคยเข้ามาจักเทื่อพ่อแม่พี่น้องก็คือว่า เป็นครั้งแรกเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็โอเคพ่อแม่พี่น้องสาวนวลก็สิไปสอบถามพ่อเฒ่าเลยเนาะว่าเพิ่นอยู่อาศัยอยู่กับไผแน่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็โอเค
อยู่ในสายเลี้ยว
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้าย
ถามยายก่อนบ่
ใช้เงินบ่เฒ่าบวนอยู่ทางไหนนะโอ้ฮะ
ดงลงแยกนี่บ่
บ่ได้
โอ้
โดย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 มันจะอยู่ปากห้วย
ไหวบ่
เออนี่นี่นี่
แม่นบ่
นี่นี่นี่น่าจะนี่นะ
แม่นบ่ อยู่ใกล้นี่ถามหลาน้อยสิฮู้
คือบ่มีทางเข้านะอันนี้วะ
ย่างเข้า
เออมีมีคนป่วยใช้เงินบ่เฒ่าบวชลาอยู่ในไสเออเราอยู่เฮือนบ่น้องล่ะโอเค
สบายดีบ่ <laughs> กินข้าวบ่โดยเอ้าอันพ่อเฒ่าเราอยู่เฮือนบ่
เออ
ลูกไข่
เออเด้อ
โอ้เพิ่นบ่สบายบ่
เออบ่สบาย
บอกให้เขาขับแบ่งเขาขึ้นหักกับเอา
โอ้โดย
เทิงน่ะเฮือน
กินบ่ได้วะบ่อยาก
บ่สบาย
อืม พื้นเฮือนเพิ่นก็เปียกเบิดทีบเนาะ
โอ้ยเพื่อน
เอ้ยพ่อมีห้องน้ำบ่เอ้ยพ่อเข้าห้องน้ำบ่
ก็สาวน้อยก็ได้มาฮอดเฮือนเพิ่นที่เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้อง
ไปลูกไปลูกไปลูกนะ
บ่ได้ใกล้ๆนี่บ่ได้บ่นี่
น้องก็อยู่ที่บ้านผู้เฒ่าพอดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ค่อยสิขึ้นไปถามเพิ่นเนาะก็สาวน้อยก็บ่เคยมาจักเทื่อพ่อแม่พี่น้องก็คือว่าอ่าเป็นครั้งแรกคือกันเนาะ สิเกิด <laughs> สวัสดีพ่อเฒ่า
ไป
โดย ประตูเห็นอยู่บ่ประตู
เห็นกับพ่อหมูมัวนี่แหละแหก้
โอ อืม
แบบเป็นหมอกเป็นควัน
โดยโดย บ่เอเอาหยังน้อมาฝากพ่อเฒ่านี่
เป็นเอาแปดแสน
โอ้เงินแปดแสนเนาะ
โดย
ดีใจบ่พ่อตุ
ดีใจอยู่โอ้
ดีใจเนาะ
ลูกเต้ามาช่วยกันนึกอธิบกดีใจ
โดย
กลายเป็นนั่งเพิ่นมี
โดยโดยโดย
ร่ำเพิ่นรวยละบัดนี้
โดยก็ให้พ่อเก็บไว้ดีๆเด้อเงินน่ะเด้อ
โดยโดย
เพราะว่าพ่อก็บ่เห็นหุ่งเนาะ
พอ เป็นไข้เป็นหนาวทีละ
เป็นไข้เฮิงได้บ่เป็นไข้
เป็นไข้สามสี่มื้อ
โอ้ หน้าพ่อก็ซีดๆเดืองๆเลยเนาะ
เออ
อืม กินข้าวกินน้ำได้พ่อ
กินบ่แล้วกินจากห้า
โอ้กินบ่ได้กินแล้วยังหะบ่ โอ้
ย่ำเข้าไปจากห้า
พ่อเฒ่าบ่มีลูกมีหลานบ่พ่อเฒ่า
มีอยู่ลูกหลานเขากับ ไปเรียกเขาคือว่าลูกผู้ค้านี่ ไปสู่เมียบ้านอื่น
อืมผู้เดียวบ่
ผู้เดียว
เหลือลูกชายผู้เดียวเนาะ
ลูกสาวก็เสียเมก็เสีย
โอ้แสดงความเสียใจนำเด้อพ่อเฒ่าเด้อ เพิ่นเสียเฮิงได้บ่พ่อเฒ่า
แม่เขาก็ได้ปีปลายลูกสาว เสียปีแล้วนี่
โอ้เพิ่นได้ลูกได้ผัวแล้วบ่
บ่
เป็นสาวบ่
เป็นสาว
โอ
ได้เลี้ยงพ่อเนี่ยแหละครับ
้
คือว่าแหละว่าจิตเป็นโศก
โดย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 
มันห้ามบ่ฟังเนี่ย
โดยถึง
มีเงินมีคำไปหา หมอ
โอ้บ่มีเงินมีคำไปปัวเพิ่นบ่พ่อเฒ่า
โดย
เพิ่นเป็นหยังไดเพิ่นเป็นโรคหยังน่ะ
เป็นอัมพาต
โอ้ คือเป็นเป็นอันคือกับพ่อเฒ่าไปจักเนาะ ได้แนวพ่อเฒ่าบ่
ผู้ข้าก็ยังย่างได้ย่างบ่ได้
โอ้เพิ่นย่างบ่ได้เลยบ่
ย่างบ่ได้ได้
โอ้ เพิ่นก็คือเก่าหั้นแหละเนาะ เพิ่นก็สิเบิ่งบ่ได้ปานใด
ผู้ข้า ผู้ ผู้ข้าไปได้
โอ้โดยโดยโดย
ไปกับไปทำคนเฒ่าแหละ สักไป
โดยขออนุญาตอันชื่อพ่อเฒ่าหยังก็ชื่อเจ้าน่ะพ่อเฒ่า
สิบวัน
ภูวันเนาะ
บวนบวน
บวน
โดย
โอ้อายุจักปีแล้วพ่อเฒ่านี่
เจ็ดสิบแล้ว
อืมจังพอหั้นล่ะ แล้วข้าวน้ำซ้ำปลาพ่อเฒ่ากินอยู่ไสล่ะ
ไอ้น้องอะไรมาช่วย
โอ้เอื้อยน้องมาช่วยเนาะ
บอก ไอ้น้องมาช่วยเนี่ยเนี่ย
โอ้ตลอดแม่นบ่พ่อเฒ่า
เออ
เพิ่นมาให้ตลอดแม่นบ่
ก็บอกตลอดไปไหนเพิ่นเออเพิ่นจะมา
โอ้โดยโดยโดยเป็นไดพ่อเฒ่าไข้แน่ล่ะบ่เป็นไข้คือว่ายัง หนักอยู่
ยังหลับอยู่ที่น้อย
โอ้
มาเชิม
บ่ได้ไปหาหมดหาหมอบ่
หมอก็มาชักหลาน
อืมมาซักค่าเรือนด้วยบ่
เลย
ค่าที่ด้วยเนาะ
เลย
แต่เพิ่นมีเครื่องกวดเครื่องยามอยู่ล่ะว่า
บ่แล้วแพทย์บ้าน
โอ้แพทย์แบบธรรมดาอยู่ในบ้านบ่
อ่า อ่า
อืมแบบแพทย์เพิ่นกล้าหาญแบบนั้นซื่อ โดยโดย โอ้ยเนาะพ่อเฒ่า
เงินของฉันก็บ่มีปานใดแล้วผมบ่แพ้ ท้องเพิ่น
อืม พ่อเฒ่าอันลูกชายหั้นบ่
ผู้ข้านี่แหละ
โอ้พ่อเฒ่าฮะ โอ้
ผมท้อง
ผ้าห่มผ้าแพรก็บ่มี
ท้องเพิ่นสิเว้าเอาหอมอย่าง
โดยโดย อืม อ่าขออนุญาตเด้อพ่อเฒ่าเด้อ
พอแล้ว
อันใบใบใบตะลินบ่พ่อเฒ่าอันเอาไว้อยู่เทิงหัว
ใบธรรมนู
หึ
ใบธรรมนู
บ่
อ่า
เก็บไว้ดีๆเด้อพ่อเฒ่าเด้อ
อ่า
เพราะว่าเจ้าอยู่คนเดียวหั้นนะ เดี๋ยวเขาสิเอาไปแอบอ้างในนี้ในนั่นนะ
อ่า อ่า
มีอันมูลมังอยู่บ่พ่อเฒ่ามีไร่มีนาอยู่บ่
บ่เห็นใจ
บ่มีบ่
โดย
มีแต่ใบตะลินน่ะใบตะลินเดินนี่บ่
โดย
โอ้ ข้าวน้ำซ้ำปลาเวลาอยากไผเฮ็ดให้กินพ่อเฒ่า
มีป้าในเช้าได้ใกล้
โอ้ผู้ญาติใกล้เคียงนี่บ่
ๆเออ
โอ้บ้านเพิ่นใกล้กัน ได้เพิ่นเบิ่งเนาะ
โดย
โอ้ดีแล้วล่ะพ่อเฒ่าเอ้ย ก็ลูกหลานก็บ่เคยมาจักเทื่อพ่อเฒ่าเอ้ย
โดยโดย
มื้อนี้ก็ <laughs> ได้มาเป็นหมู่กับบ่าวเอเพิ่นผู้เพิ่นเอาเงินให้เจ้าแปดแสนหั้นล่ะ
ผู้ข้าบ่เคยเห็นเจ้าจักเทื่อ
บ่บ่เคยเห็นบ่ <laughs> โดย
เคยเห็นจักเทื่อผู้ ผู้ลงไปกินเนี่ยก็บ่เคยเห็น
ก็ถามหาถามหามาอยู่พ่อเฒ่าเอ้ย
บ่เคยเห็นจังว่า
โอ้โดยโดยโดย
เออเออ
จักมาแต่ไสเนาะ <laughs> ก็ได้ยินเสียงปากก็แปลกอยู่แล้วบ่
เออ เออ แปลกอยู่
โดยโดย โอ้ยให้พ่อเฒ่าเซาไวๆเด้อพ่อเฒ่าเด้อเซาไข้เซาหนาวเด้อ
บ้านที่เราก็คืออ่าน
โดย
มา สมมติสุกรรมกันที่เจ้าอยู่ที่มีเอง
โดยโดย
ให้เจ้ามันเจ้ายืน
สาธุ
หั่งมีเป็นที่แหละ
โดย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 
ร่ำมาด้วยไปทางไหนพ่อถึงใจทอง
สาธุพ่อเฒ่าเอ้ยขออัน
เออ เออ
อ่าอวยพรพ่อเฒ่าก็ขอให้เป็นความจริงเนาะพ่อเฒ่าเนาะ
เออ โดย
โดยก็ลูกหลานก็สาธุโมทนานำดีใจนำอยู่ที่เพิ่นมีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยทางพ่อเฒ่าเนาะ
ผู้ใหญ่เพิ่นพามาให้ก็
โดย
ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง ให้เพิ่น
โดย
หั่งเพิ่นมีนะเพิ่นร่ำเพิ่นรวยไปทางไหนก็พอได้เงินได้ทอง
โดย โดย
คือผู้ข้าเว้านี่แหละ
โดยโดยให้สมความเว้าความว่าเนาะพ่อเฒ่าเนาะ
อ่า อ่า โดย
โดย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 
ผู้ข้าบ่
อืม
มีเงินไปค้ำกับซักบ่หลายอะไร รัก
โดยโดยเทนยังอาศัยอยู่คนเดียวอีกเนาะพ่อเฒ่าเนาะ
โดย
ลูกผู้เพิ่นไปเอาเมียก็เพิ่นก็ทุกข์ยากคือกันบ่พ่อเฒ่า
ทุกข์ยาก
โอ้โดยโดยโดย
มันจะเอามาใส่ลูก
อืมเพิ่นก็ได้มาเยี่ยมมายามพ่อเฒ่าอยู่บ่
มาอยู่มาหักมาจะจนจะโตละ
โอ้โดยบ่ได้เอาของฝากหยังมาต้อนเนาะ
เออ เอากินกงกงก็ไม่เจอ
อืมโดยโดยโดยได้น้ำโซ่น้ำสร้างพ่อเฒ่าก็บ่ได้มีบ่ใช้นี่
บ่มี
ได้ใช้ใช้แต่ละเทื่อ
อันนี้นำกอกผู้หา
โอ้ตักเอาเนาะ
มาแล้วน้ำกอก
มีสูบเอาบ่
น้ำกอกเขาเปิดนี่
โอ้ใช้ได้เลยแม่นบ่
บ่มีไรนะเขาเปิดโหดน้ำประปานี่
โอ้ใช้น้ำประปาเขตนี้เนาะ
โดย
โดยโดยดีแล้วล่ะพ่อเฒ่า เจ้าก็ลงไปตักน้ำตักในก็ได้อยู่บ่หัวมันดอกมันได้ก็คือเป็นตาย้านแท้
คอยคานลง
โอ้จับน้ำไม้นี่ลงไปหั้นแหล้วเนาะ
โดย
อื
คอยคานก็ที่ทุกลง
ม โดยโดยโดย
ครับ
พัดลมก็บ่มีใช้บ่พ่อเฒ่า
บ่
ป๊ากลางคืนมาบ่ร้อนบ่
บ่บ่เว้า
อืมนอนผู้เดียวเนาะ
มันบ่เดียวคำเขาว่าที่ปูหมอเหรออาบน้ำอะไรเลยนอนร้อน
เจ็บ โดยโดย อืมแต่เพิ่นใช้เพิ่นเนาะพัดลมก็บ่มีใช้มันก็ร้อนแหล้วเนาะพ่อเฒ่าเนาะ
โอ้
อืมเรือนเพิ่นก็บ่มีหยังเป็น
บ่มี
โดยโดย
บ่ชื่อละ
ก็โอเคเด้อพ่อเฒ่าเด้อลูกหลานก็มาเยี่ยมมายามนำกันนี่ล่ะเด้อ
โดย โดยโดยโดย
โดยก็ทางร้านก็สิได้ขอตัวกลับก่อนเด้อพ่อเฒ่าเด้อ
โดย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 
เจ้าให้พ่อเฒ่าอยู่ดีมีแรงเด้อให้เซาขาดไข้ขาดหนาวเด้อ
โดย
โดยให้เซาซะเนาะอยู่คนเดียวบัดแฮ่งว่าเป็นไข้เป็นหนาวซ้ำ
โดยโดย โดย
โดยให้หายไวๆเด้อพ่อเฒ่าเด้อ
เจ้าดูดีคือการ
โดยโดยเช่นกันพ่อเฒ่า
รับไม่รวยไปห่างไงมีละทีเดียวก็ดีให้พึ่งให้แย่งพอไปต่อไป
โดยโดย โดย สาธุพ่อ
เออ
ก็บ่เป็นหยังดอกทางเราน่ะมันแบบทีมงานเพิ่นมาอยู่เรื่อยๆไปแต่ละบ้านแต่ละบ่อนพ่อเฒ่าเอ้ย
เออ โดย
ก็บ่ปะบ่ถิ้มดอกเนาะถ้าว่ามีผู้ใหญ่เพิ่นเข้ามาก็สิได้มาช่วยอุปถัมภ์อยู่ตลอดดอก
โดย โดย โดย
เด้อและอันเงินที่ให้เอาไว้ให้น่ะเก็บไว้ดีๆเด้อพ่อเฒ่าเด้ออย่าลืมเด้อ
โดยโดย โดยโดย โดยโดย
แล้วบ่มีธงมีไถ่ใช้บ่
มีอยู่
โอ้เอาไว้ดีๆเด้อพ่อเฒ่าเด้อ
โดยโดย
อืมบ่ขึ้นมาแล้วเจ้าบ่เห็นใด
โดย
เด้อ
โดย
โดยเอาไว้ใช้เจ้าหั้นแหละหรือว่ายามจำเป็นแบบเจ็บแบบไข้พอได้ใช้อ่าค่าหืดค่ายาเพิ่นเด้อ
โดย
โดยโดยก็โอเคเนาะพ่อเฒ่าเนาะ
โดยโดยโดย
โดยโดยให้พ่อเฒ่าพักผ่อนซะเนาะ
โดย
โดยสบายดีพ่อเฒ่า
สบายดี
โดยโดยโดย เอ้พ่อแม่พี่น้องเนาะหลังจากที่สาวนวลก็ ขึ้นไปถามพ่อเฒ่าเนาะสาวนวลก็บ่เคยมาจักเทื่อพ่อแม่พี่น้องก็คือว่าเป็นวันแรกครั้งแรกเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะกับพ่อเฒ่าเพิ่นก็เป็นตาสงสารดีพ่อแม่พี่น้องก็สั่นๆถ้วยๆท้ายๆก็เพิ่นอยู่คนเดียวเนาะพ่อแม่พี่น้อง อย่างที่ได้ก็มีลูกมีหลานเบิ่งเพิ่นผู้หนึ่งสองคนก็ยังดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ แต่นี่เพิ่นก็บ่มีไผเลยก็อาศัยลูกชายก็คนเดียวก็คือว่าเพิ่นไป อ่าเอาลูกเอาเมียอยู่บ้านอื่นพ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นก็ บ่ได้ คอยมาหาพ่อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้ก็พ่อเฒ่าเพิ่นก็ยังป่วย ยังเป็นไข้เป็นหนาวอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ทางหมอเอก็ได้อ่ามอบเงินให้แปดแสนกีบพ่อแม่พี่น้องเนาะกับมีทางผู้ใหญ่ทางบ่าวเอเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะ สาวนวลก็ดีมกดีใจนำเพิ่นหลายที่เพิ่นได้เงินได้หยังใช้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ดีใจนำเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ดีว่ามีผู้ใหญ่เพิ่น อ่าเมตตาสงสารแล้วก็ อ่ายื่นมือเข้ามาช่วยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็หมู่บ้านเพิ่นก็ใหญ่อยู่พ่อแม่พี่น้องนะที่สาวนวลเดิน อ่าขี่รถเข้ามาเนาะก็ใหญ่อยู่พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็เพิ่นก็บ่เห็นหุ่งพ่อแม่พี่น้องตาบอดเนาะตาเพิ่นบอดบ่เห็นหุ่งก็เห็นแบบ เน่าๆนี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ขอขอบมกขอบใจทางผู้ใหญ่ใจดีทางบ่าวเอเพิ่นเนาะที่ช่วยเข้ามาพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็สาวนวลก็สิได้ขอตัวกลับก่อนเนาะขอขอบมกขอบใจ เอฟ ซี ทั้งหลายที่เข้ามารับชมและติดตามเนาะพ่อแม่พี่น้อง กับมื้อนี้ก็สาวนวลก็สิขอตัวกลับก่อนพ่อแม่พี่น้องไว้พ้อสาวนวลคลิปหน้า ขอกล่าวคำว่าสบายดี